กราบบารมีพระมารดาทวยเทพเทวาครูบาอาจารย์ด้วยศรัทธาขอให้วางอารมณ์ความรู้สึกวางจิตตนให้ตั้งมั่นจูงมือกันทำความดีในวันนี้ได้ถวายบวงสรวงเครื่องสักการะมหาบารมีแห่งกาลีที่นี่อำนาจแห่งความดีเปิดให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้จากนี้ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในการเดินทางชีวิตในการเปิดใจในการรับใช้เบื้องบนคนของคนเบื้องบนจิตแห่งความดีเปิดเงินทองเปิดสิ่งดีๆเปิดลาภเงินทองสำเร็จเข้าใจไหมวันนี้ได้ตั้งใจถวายเครื่องสักการะบวงสรวงด้วยหัวใจศรัทธาไหม อำนาจแห่งความดีเกิดในใจเราเข้าใจไหม การที่เราศรัทธาแล้วเราบารมีของตัวเราจิตเรา ให้กับเบื้องบนให้กับครูบาอาจารย์ เงินทองที่เราสละออกไปเราให้ได้ด้วยใจเราทำด้วยใจทำและมีความสุขอิ่มสุขมารในตัวเองไม่มีอกุศลไม่มีจิตดีนั่นเป็นผลที่จะเป็นบุญอันบริสุทธิ์เข้าใจไหม ของของใครของของมันบุญใครบุญมันกรรมใครกรรมมันวันนี้เรามั่นคงในความดีปราบจิตเราเป็นคนดีมีหัวใจการศรัทธาและมีจิตแห่งความดีนี้มารอุปสรรคใดๆจะได้มาลายสิ้นโกหกเกียรติอาฆาตพยาบาทเอาออกไปใจเราก็เบาวันนี้วางอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างออกไปในหัวใจเราต้องวางและวางพร้อมรับพื้นที่แห่งความมีบารมีเข้าใจไหม เบื่อความเบื่อความ อ่อนเพลีย ความเหนื่อยความล้าความอ่อนแอในร่างกาย เจ็บปวด อะไร เราต้องฝึกความอดทนความเพียรในการที่จะมาปรับจิตตัวเองในการถวายบูชาความดีในวันนี้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่าให้เราเป็นผู้ที่ต้องเป็นภาระใครเราต้องมีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันคือความศรัทธาคือความเชื่อมั่นคือความรักในความที่เรามีความภักดีต่อมหาเทพมหาเทวีที่ดูแลกายเราร่างกายเราตั้งแต่เกิด จนเติบโตมานับบัดนี้เราได้ขอบารมีแห่งพระมารดาในการประกอบพิธีบูชาครูในวันนี้ในการที่เจ้าทำพิธีบารมีแห่งตน เข้าใจไหม นี่คือการได้รับพลังบารมีแห่งตนผลของการปฏิบัติบูชาและความศรัทธาเกิดขึ้นกับใครคนคนนั้นได้พลัง บารมี ถ้าตั้งใจบารมีเสริมทรงพลังองค์เทพพลังมหาบารมีแห่งเทพเทวาก็ส่งให้กับเจ้าได้มากการมีพื้นที่ในจิตใจที่วาง รองรับพลังดีๆให้กับตนเองในวันนี้กลับไป การถวายพานครูเปิดใจด้วยหัวใจในการมีศีลธรรมปัญญาเปิดจิตเปิดไม่ได้ทำเป็นเล่นไม่ได้ทำเพื่ออยากร่ำรวย แต่ทำเพื่อความเชื่อความศรัทธา รู้ไหม ดูแลจิตแล้วจะปรากฏให้เห็นว่าการที่เราพาตนเองทำพิธีเพื่ออะไรไม่ได้ทำเพื่ออยากได้อยากมี แต่ความภักดีในตัวเราที่มีต่อครูองค์ในของเราและครูองค์ในแห่งตนจะเปิดพลัง ให้ผลแห่งความดีนั้นปรากฏได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเข้าใจไหมลูกฟังแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
ศรัทธาแล้วเปิดใจแล้วเปลี่ยนแปลงจิตตัวเราให้เข้าใกล้ความจริงในสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนวิถีแห่งความดีงามในใจเราให้มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้นฟังแล้วเอาไปคิดพิจารณาปรากฏให้เห็นเป็นธรรมปัญญาเปิดให้กับตนเองได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในใจวางอารมณ์ให้ได้อย่ามีอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์ไม่ชอบอารมณ์โทสะต่างๆเอาออกไปเพราะมันเป็นกรรมเข้าใจไหมวันนี้เราต้องมีปูชาความดีเราปูชาความดีจิตเราต้องดีใจเราต้องมั่นคงโอคามหาบารมีทุกพยานจะได้ส่งให้กับเจ้าทุกคนพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมนะรักไหม
รักเจ้าค่ะ
เชื่อมั่นไหม
เชื่อมั่นเจ้าค่ะ
ศรัทธาไหม
ศรัทธาเจ้าค่ะ
สมหวังกลับไปนะขอให้มั่นใจและให้เชื่อมั่นในความดีแบบนี้ตลอดไปการภาวนาสำคัญที่สุดสำหรับคนมีองค์ไม่ใช่การที่มีองค์แล้วจะต้องวางอะไรไม่ได้เอาแต่ความสุขความร่ำรวยทางโลกละบ้างเว้นบ้างเราต้องหันมาภาวนาจิตการแต่งตัวสวยในการเสริมพลังบารมีต้องสวย นะต้องสวยต้องดูดีต้องมีความเป็นมงคลเพราะว่าเราทำให้กับองค์ในเราเสริมส่ง ความสวยงามความสวยความสุขมันก็ปรากฏใช่ไหมและความสำเร็จก็ปรากฏใช่ไหมลูกดวงนั้นก็จะเปิดไง จิตแห่งความเปิดความสุขความสำเร็จความสว่างให้กับจิตวิญญาณและสำคัญคือความดีความสวยเป็นเพียงเปลือกนอกเข้าใจความสวยความหล่อเปลือกนอกแต่ความดีมันอยู่ข้างใน ข้างนอกเรามองก่อนว่าสวย แต่ถ้าจิตข้างในไม่ดีไม่ได้นะเข้าใจนะ รวยมากด้วยความดีและรวยด้วยบารมีและรวยด้วยเงินทอง เข้าใจ โอเคบัตตามเก สิ่งที่เจ้าทุกคนต่อพระแม่กาลี ครูบาอาจารย์ที่นี่กาลี ดูลกากาลีมาเรียมันอุกา และทุกพระองค์พระศิวะคเนศ จิตแห่งความดีที่เจ้ามีบูชาให้น้อมถึงครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกพยานและปรากฏให้รู้ในสิ่งที่เราต้อง เกาใจตัวเองพัฒนาจิตตัวเองในการที่เราจะเป็นคนของเบื้องบนเราเป็นคนมีองค์เราคือครูบาอาจารย์ในอนาคตที่เราต้องมีลูกศิษย์ เรามีครูข้างในใช่ไหมเราบูชาครูบารมีครูเปิดเสริมให้เราครูบาอาจารย์จะผลักดันให้เรามีบารมีและจะมีคนที่มาเป็นศิษย์เราในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วความเป็นมงคลนี้ขอให้ตัวเรานั้น เรียกว่าอะไร เสพพลังความสุข นะเสพพลังความดี รับ พรจากครูบาอาจารย์ให้ได้มากที่สุด อย่าเอาจิตกิเลสนะลูกนะ มารจะได้ไม่มี บารมีจะได้ปรากฏชัดเจน ของของใครของของมัน วันนี้ให้รู้นะใครทำใครได้บุญใครบุญมันกรรมใครกรรมมันวันนี้อย่าให้คำพูดแบบนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำความดีแล้วสมหวังได้นี่เร็วขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้น จำไว้นะ แต่อย่าหลงความดี มารจะก่อเกิดในใจเราถ้าหลงในความดีพอทำดีนิดนึงแล้วหลงว่าเราทำดีแล้วมารน่ะนะเข้าใจชีวิตเราจะได้ไม่เป็นอุปสรรครับภาระอะไรมีภาระมีบาปกรรมอะไรเราต้องยอมรับและชำระจิตเราให้ได้อะไรที่เป็นอุปสรรคมันจะได้มาลายสิ้นบารมีครูบาอาจารย์ได้ทำลายพลัง ที่ไม่ดีออกให้และพลังบุญที่ยิ่งใหญ่คือตัวเราจำไว้นะเราต้องทำนะกรรมฐานทานศีลภาวนาให้ครบนั่นแหละ คือผู้จะพบความสุขอย่างแท้จริงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้มาปฏิบัติมารับทานในการกิจของเบื้องบนครั้งนี้คือการมีทานศีลภาวนา และกินมังสวิรัติกินเจมาด้วยศรัทธาจิตต้องตั้งมั่นมีสมาธิมีปัญญาเปิดรับพลังดีๆกลับไปสำเร็จนะลูกนะโอเคบาตามรเกกะ พลังเป็นทรงให้กับเจ้ากรรมนายเวรหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าขอให้เจ้ารวยให้สำเร็จนาทีนี้ขอให้บารมีของทุกพระองค์ทุกพยานที่อยู่ในกายสังขารทุกคนได้เปิดพลังและเปิดใจในการทำพิธีต่อไปนะลูกนะอมมาริกาชรยาบาดาริยสะอามาริกาชรบาดาริยสมกาชรยส อาสนกาสะ